สังคม ที่มวลมหาประชาชนอยู่กันในสังคมนี้ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยยากดีมีจนอย่างไรคนจนอย่างเราก็เท่าเทียมกับคุณเหมือนกัน นี่แหละครับการต่อสู้รบในครั้งนี้เราต้องการความเท่าเทียมกันในสังคม แต่เราไม่กล้าเราไม่ต้องการให้รวยเท่ากับท่านหรอกครับท่านจะรวยยังไงพวกอำมาตย์รวยไปเถอะเราไม่ว่า มีสิทธิ์ต่างคนต่างรวยแต่สิทธิเสรีภาพมันต้องเท่ากันครับ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันไม่มีใครเหนือใครหรอกครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเรามาต่อสู้ในวันนี้เราต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นคนไม่ต้องการไม่ใครมากดขี่เหยียบย่ำอีกต่อไปนี่คือคนเสื้อแดงในวันนี้ครับ พี่น้องที่เคารพครับ หากเราจะต้องจำเป็นต้องเดินออกจากตรงนี้เราต้องเดินออกอย่างสิงห์ครับ ไม่ใช่เดินออกไปอย่างหมาคอยให้เขาไล่เตะไล่ตีอีกต่อไป ต้องอย่างนั้นครับพี่น้องที่เคารพ มาครั้งนี้แล้ว ไม่มีคำว่าหมาและไม่มีคำว่าพ่ายแพ้อีกต่อไปพี่น้องเชื่อผมเถอะครับ แต่ชัยชนะนั้นจะได้มากแค่ไหน พี่น้องคอยดูเองได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ข้างหน้า นะครับชัยชนะของเรานั้นจะได้มากหรือได้น้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ข้างหน้า บางครั้งเราต้องการ วาหนึ่ง แต่เอสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยเกิดไปวาหนึ่งนะครับพี่น้องเราต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นแสนแสนคนเอาสักคืบหนึ่งก็ยังได้ครับโดยไม่ต้องให้พี่น้องเราตายอย่างนี้เอาไหมครับพี่น้องครับ ถ้าเราต้องการ วาหนึ่ง เอานะครับเดี๋ยวมีการแถลงข่าวผมจะปล่อยข่าวเดี๋ยวจะปล่อยเสียงเลยนะคุณณัฐวุฒิรออยู่ข้างหลังแล้วครับเชิญครับ
ครับ ท่านสื่อมวลชน และ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ก็ เป็นการแถลงข่าว อีกครั้งหนึ่งนะครับ ของเรา ในรอบเช้าวันนี้ ขณะนี้ เวลาผ่านไปสามสิบเอ็ดชั่วโมง เป็นสามสิบเอ็ดชั่วโมง นับตั้งแต่ เราเรียกร้อง ให้รัฐบาลหยุดยิง แล้วก็ประกาศ พร้อม เข้าสู่กระบวนการเจรจา ทันทีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แต่ปรากฏว่า เวลาสามสิบเอ็ดชั่วโมง ที่เราผ่านมาด้วยกัน กลายเป็นสามสิบเอ็ดชั่วโมง แห่งความสูญเสีย กลายเป็นสามสิบเอ็ดชั่วโมงที่ ไม่มีใครคาดคิดว่า จะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทย ขณะนี้ ข้อมูลรายงานจากสื่อสารมวลชนระบุว่า หากนับ เวลาการชุมนุม ของคนเสื้อแดง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเวลานี้หกสิบเจ็ดวัน มีผู้เสียชีวิตในรอบหกสิบเจ็ดวันแล้ว หกสิบหกชีวิต เฉลี่ย แทบจะหนึ่งวันต่อหนึ่งชีวิต และผมเข้าใจว่า ถ้าหากรัฐบาล ยังไม่ตอบรับ มาตรการหยุดยิง ประเทศไทยอาจจะต้องจารึก สถิติที่เจ็บปวดว่าการชุมนุม ของคนเสื้อแดงในคราวนี้ มีผู้เสียชีวิตโดยเฉลี่ย หนึ่งวัน มากกว่าหนึ่งชีวิต ผมต้องเรียนตรงๆนะครับว่า ผมไม่คาดคิดมาก่อน ว่าการออกมาเรียกร้อง ให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีผู้ได้อำนาจจากระบอบอำมาตยาธิปไตย ให้ทำการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน จะทำให้มีจำนวนประชาชน นอนตายกลางถนน มากมายถึงเพียงนี้ จนถึงขณะนี้ ฉายานายกร้อยศพ ของนายอภิสิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องกล่าวหา กันทางการเมืองอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องที่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกำลังจะนำพาประเทศไทย เดินไปถึงตรงนั้น ผม ในนามของแกนนำนปชแดงทั้งแผ่นดิน จึงขอเรียกร้องอีกครั้ง ในชั่วโมงที่สามสิบเอ็ดต่อสามสิบสอง ว่า ให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ประกาศสั่งการ ให้ทหารหยุดการยิง ถอนกำลังกลับที่ตั้ง โดยทันที เรื่องนี้ จริงๆผมอธิบายมาสองสามวันก่อนหน้านี้แล้ว แต่เมื่อคืนนี้นายกอบศักดิ์สภาวสุข เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ดูเหมือน จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงอย่างน่ากังวล เราไม่ต้องมาวิเคราะห์กันว่า เป็นความเข้าใจผิดจริงๆหรือเจตนาเข้าใจผิด เพราะ การมานั่งวิเคราะห์แบบดังกล่าวก็ไม่ส่งผลให้สถานการณ์คืนสู่ความสงบได้ อย่างรวดเร็ว แต่ผมอธิบายอีกทีนะครับ แล้วขอความกรุณาท่านสื่อมวลชน ได้เผยแพร่คำอธิบายนี้ผมจะพูดสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจตรงกันเพราะ ถ้าคนในฝ่ายรัฐบาลยังเข้าใจข้อเท็จจริงของปัญหาผิดเนี่ย เราไม่มีทางที่จะ มีวิธีการที่ถูกในการแก้ปัญหาได้ ปัญหาความรุนแรงเวลานี้เนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นที่เวทีราชประสงค์ นะครับ มันเกิดขึ้น เพราะรัฐบาลใช้มาตรการกระชับพื้นที่ เอาทหารมาตั้งด่านสกัดรอบๆบริเวณนี้ ทำให้พี่น้องประชาชน ที่ต้องการเข้ามาชุมนุมเขาเข้ามาไม่ได้ พอเขาเข้ามาไม่ได้ เพราะทหารสกัด ก็เกิดการเผชิญหน้า พอเกิดการเผชิญหน้าก็เกิดความรุนแรงขึ้น ฝ่ายรัฐอาจจะบอกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นชายชุดดำใดๆก็ตามเข้าไปเปิดฉากยิงกับฝ่ายทหาร ก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงก็คือมีผู้เสียชีวิต เกือบสี่สิบรายแล้วเวลานี้ แล้วทุกคนนอนตายมือเปล่าไม่มีอาวุธ มีทั้งประชาชนผู้บริสุทธิ์ แล้วก็ประชาชนคนเสื้อแดง นี่คือข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหานี้ จึงอยู่ที่รัฐบาลสั่งหยุดยิง แล้วถอนกำลังทหาร ผมก็จะได้ส่งคนไปนำพี่น้องที่ชุมนุมอยู่ ไม่ว่าจะที่คลองเตยสามเหลี่ยมดินแดงอนุสาวรีย์ชัยหรือที่ใดๆ ให้มารวมตัวกันที่นี่ เหตุที่จะต้องมารวมตัวกันที่นี่เพราะแกนนำจะได้สื่อสารและควบคุมการเคลื่อนไหวให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยได้ การที่นายกอบศักดิ์ บอกว่านายณัฐวุฒิ ระบุว่าจะเรียก พี่น้องประชาชนเข้ามารวมที่นี่ทันทีที่หยุดการยิง เท่ากับว่านายณัฐวุฒิส่งกองกำลังออกไปปะทะกับทหารเนี่ย มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงโดยสิ้นเชิงครับ ต้องขอความกรุณาสื่อมวลชน ช่วยกันเผยแพร่เถอะครับ ผมไม่สามารถเรียกประชาชนที่อยู่ข้างนอกเข้ามาข้างในได้ เพราะ ท่านขวางเอาไว้ และเพราะท่านขวางเอาไว้นั่นแหละมันจึงเกิดเหตุแบบนี้ และผมส่งคนออกไปรับก็ไม่ได้เพราะท่านขวางเอาไว้เช่นเดียวกัน